สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่า วันนี้ทางเจ๊แตงนะคะ ได้จัดทำรถคันนี้นะคะ เพื่อจะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ อำเภอคอนสารนะคะ อ่า ทางนี้นะคะได้เริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือจะเอาเครื่องยนต์คันนี้ออกนะคะ เพราะว่าเดิมทีเขาวางเครื่องยนต์มานะ แต่ลูกค้านะคะ ต้องการจะเอารถคันนี้ไปใช้งานวางเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะคะ อ่า ทางร้านเราก็ได้จัดทำให้เลยนะคะ จัดให้เลยก็คือเอาเครื่องยนต์ออกนะคะ เดี๋ยวจะเอาเครื่องคูโบต้าขึ้นเพื่อทดลองให้ลูกค้านะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมีการเทสระบบนะคะ เพื่อเพื่อให้ลูกค้านะคะ ไปถึงใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราได้กำลังจะดูนะคะว่าต้องดัดแปลงอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ได้มองเห็นแล้วว่าแท่นเครื่องมันใช้ด้วยกันไม่ได้นะคะ ก็จะจัดทำให้ใหม่นะคะ อ่า เดี๋ยวจะตัดออกแล้วซื้อเหล็กมาใส่ใหม่นะคะ อ่า ก็จะจัดให้สวยๆเลยนะคะ อ่า จัดทำเรื่องระบบเบรกเกียร์คลัตช์ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถไปใส่เครื่องก็ใช้งานได้เลยนะคะ อ่า ท่านใดสนใจสั่งจองกับร้านเราก็บริการดีอย่างนี้เช่นเคยนะคะ อ่า สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ตอนที่เสร็จแล้วสวยๆเลยนะคะ อ่า ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะ